เสียงรถสปอร์ตของผมดับลงหน้าคฤหาสน์ ความเงียบคือสิ่งแรกที่ต้อนรับ มันเงียบผิดปกติ ปกติรินจะรอผมอยู่ตรงนี้ พร้อมกับรอยยิ้มที่ผมเคยคิดว่าซื้อได้ด้วยเงิน ในมือผมกำกล่องกำมะหยี่สีแดงไว้แน่น ข้างในคือเพชรเม็ดโตค่าไถ่ความผิดตลอด3 วันที่ผ่านมา ผมก้าวเข้าไปในตัวบ้าน กลิ่นน้ำยาขัดพื้นฉุนขึ้นจมูก แทนที่กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆของเธอที่ผมคุ้นเคย ผมเดินขึ้นบันดวนใจเริ่มสั่น ห้องนอนของเราเย็นเฉียบ แอร์ไม่ได้เปิดแต่ผมกลับรู้สึกหนาวไปถึงกระดูก บนโต๊ะเครื่องแป้งที่เคยเต็มไปด้วยของของเธอว่างเปล่า มีเพียงเอกสารสีขาวแผ่นหนึ่งวางเด่นอยู่ มันคือใบสำคัญการหย่า ลายเซ็นของรินคมกริบเหมือนมีดที่กรีดลงกลางใจ เธอเซ็นทิ้งไว้รอแค่ลายเซ็นของผม เสียงฝีเท้าแผ่วเบาเกิดขึ้นข้างหลัง ป้านวลแม่บ้านเก่าแก่ที่เลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็ก ผมหันไปหวังจะเห็นแววตาสงสาร แต่สายตาของป้านิ่งเฉยเย็นชา เธอมองเลยผมไปยังเตียงนอนที่ว่างเปล่า แล้วโน้มตัวเข้ามากระซิบข้างหูผม เสียงของเธอแหบพร่าแต่ชัดเจน เป็นคำพูดสั้นๆที่ผมไม่เคยคาดคิดว่าจะได้ยิน กล่องเพชรในมือผมร่วงหล่นลงพื้น เสียงแกร้งดังเสียดแทงความเงียบ ขาผมอ่อนแรงทรุดลงกับพื้น ผมเงยหน้ามองป้านวลหวังว่ามันคือเรื่องโกหก แต่แววตาของเธอยืนยันทุกอย่าง แม่บ้านคนสนิทกระซิบคำนั้นอีกครั้ง คุณรินท้องค่ะ ใบหน้าของผมซีดเผือดราวกับกระดาษ